เรามีหน้าที่แพ็คของ
เรา
ก็คือจะมีคนเอาใบรายการของเนี่ย ไปที่สำนัก
ว่า ไอ้ ของล็อตนี้เนี่ยโอนเงินเข้าบัญชีไหนซึ่งเขาน่าจะเป็น
ใช่ใช่ใช่
เราก็จะ